ไสยศาสตร์ มนต์ขาว มนต์ดำ พลังจิต ถ้าตามวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่า พลังงาน ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรา สิ่งแวดล้อมรอบกาย กระแสความคิด ธรรมชาติ จักรวาลทั้งหมด ทุกสรรพสิ่ง ล้วนเป็นพลังงานเชื่อมต่อกันทั้งสิ้น ความเก่งกาจของคนโบราณ มีจิตละเอียด รู้ความลับของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง สามารถเอาผีมาเลี้ยงใช้งานได้ ทำตะปูใส่ท้องชาวบ้านได้ ทำให้เขาป่วยหรือเป็นบ้าก็ได้ ทำให้หย่าร้างกัน ทำให้ค้าขายดี เข้าบ่อนชนะการพนัน แม้แต่องค์หลวงปู่พิสดูก็เคยบอกว่า ต่อไปไสยศาสตร์จะกลับมาอีก จะมีภัยต่างๆนานา คนจะเดือดร้อนกันมาก ผีป่าซาตานจะเข้าเมือง ส่วนตัวที่ผมเคยได้ยินจากครูบาอาจารย์มาท่านว่า ถึงยุคนี้จะเป็นยุคที่เจริญทางวัตถุ เป็นยุคสมัยใหม่ แต่ไสยศาสตร์นั้นกลับมีความเจริญรุ่งเรืองตามไปด้วย ไสยศาสตร์นั้นเป็นภัยจากมนุษย์ เบื้องหลังของสิ่งเหล่านี้ก็เกิดจากความโลภ ความโกรธ ความหลง อยากจะรักษาอำนาจทรัพย์สิน จึงใช้วิชาเหล่านี้ทำลายคู่แข่งฝ่ายตรงข้ามให้ย่อยยับ ไม่มีหลักฐาน แต่สุดท้ายคนที่ใช้ไสยศาสตร์เหล่านี้ เมื่อร่างกายแตกดับไปแล้ว ต้องไปชดใช้กรรมในอบายภูมิ มีความทุกข์อย่างยาวนานแสนสาหัส ซึ่งไม่คุ้มกันเลย มุมมองถึงครูกายแก้วของแต่ละคน เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2566 ครูกายแก้วเป็นกระแสมาแรงชั่วข้ามคืน ได้เกิดไวรัลขึ้น เมื่อรูปปั้นไปติดคานสะพาน ทำให้รถติดยาวเหยียดจากรัชดาไปถึงสะพานพระราม 7 นี่จะเป็นเหตุสุดวิสัย เหตุบังเอิญ หรือสิ่งจงใจทางการตลาด หากเป็นอุบายทางการตลาด ก็เป็นแผนการตลาดที่ได้ผลเสียด้วย แต่รูปปั้นครูกายแก้วนี้มีรูปลักษณ์ที่พิสดาร คล้ายกับว่าเป็นผู้มีวิชาไสยศาสตร์มนต์ดำขั้นสูง รูปกายกึ่งภูตกึ่งมนุษย์ ปฏิเสธไม่ได้ว่ารูปลักษณ์จะคล้ายกับอสูรกายมีปีก คล้ายกับว่าเป็นอาจารย์ใหญ่เล่นมนต์ดำขั้นสูง จนร่างกายเปลี่ยนไป เป็นกึ่งภูตกึ่งมนุษย์ ตั้งตระหง่านอย่างยิ่งใหญ่อยู่กลางกรุง ณ โรงแรมแห่งหนึ่ง บริเวณแยกรัชดาลาดพร้าว หลายคนคงรู้จักกันดีตามสื่อต่างๆมาบ้างแล้ว ตามความคิดเห็นของคนไทยหมู่มากต่างมองว่ารูปลักษณ์ดูน่ากลัวมากกว่าน่าเคารพ จึงเป็นที่ไม่สบายใจแก่ผู้พบเห็น บ้างก็หวาดกลัวกันไป เกิดดราม่าไปทั่วประเทศอยู่ระยะหนึ่ง ในพิธีบวงสรวงเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมาได้มีการบวงสรวงอย่างยิ่งใหญ่แต่ทว่าก่อนเริ่มพิธีเกิดพายุฝนกระหน่ำอย่างรุนแรงเข้าพัดภายในงานและรอบบริเวณบายสีล้มระเนระนาดย้ายหลบฝนกันยกใหญ่คนในบริเวณนั้นได้บันทึกภาพมาเผยแพร่ก็เป็นอีกหนึ่งไวรัลเป็นที่พูดถึงอย่างหนึ่งในช่วงนั้นหลายความคิดเห็นบ้างก็ว่ามองดูแล้วไม่เป็นมงคลคล้ายกับว่าผีป่าได้มาสถิตอยู่ในเมืองบ้างก็ว่าเป็นสัญญาณเตือนถึงอาเพศส่วนทางลูกศิษย์ครูกายแก้วซึ่งมีความเชื่อมีความเคารพอยู่แล้วก็ต่างมองว่าครูแรงสมชื่ออาจารย์จอมขมังเวทท้องฟ้าจึงวิปริตแปรปรวนเป็นธรรมดา ส่วนในมุมมองของผู้มีความรู้ในทางโหราศาสตร์หลายๆท่านต่างบอกว่าพิธีกรรมใดที่ทำแล้วฝนตกหนักพายุเข้าบายสีล้มย่อมเป็นอัปมงคล ในส่วนคนที่ไม่มีความเชื่อเรื่องปาฏิหาริย์เลยก็มองว่ามันเป็นแค่หน้าฝนฝนมันก็ตกเวลานี้เป็นธรรมดาจะงมงายกันไปทำไมไม่ว่าจะเป็นความคิดเห็นอย่างไรก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเชื่อและพิจารณากันเอาเอง ไม่ว่าใครจะเชื่ออย่างไรเราก็ไม่ว่ากันนะครับเคารพความเชื่อของแต่ละคนทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพในการเลือกเหมือนกันชีวิตของท่านขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านเลือกสรรเองหากใครที่ยังไม่รู้จักครูกายแก้วผมจะเล่าย่อๆให้ฟังนะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักหรอกมั้งอันนี้เป็นข้อมูลตามที่สื่อบอกนะซึ่งเป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาจากปากของลูกศิษย์จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเชื่อถือและพิจารณากันเอาเองนะครับลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ศรัทธาเนี่ยอ้างต่อๆกันมาว่า ครูกายแก้วเป็นบรมครูผู้เรืองเวทมีชีวิตเมื่อหลายพันปีก่อนมีวิชาตบะแก่กล้าและยังอ้างว่าเป็นถึงครูของพระเจ้าชัยวรมันที่7กษัตริย์แห่งจักรวรรดิเขมรแต่นักประวัติศาสตร์ทั้งไทยและเขมรเจ้าถิ่นแท้ๆได้ออกมาให้ความรู้ว่าข้อมูลนี้ไม่เป็นความจริง ฝ่ายลูกศิษย์เชื่อสืบต่อกันมาว่าเมื่อครูกายแก้วหมดอายุไข สังขารร่างกายก็ได้เสื่อมสลายตายไปตามกาลเวลาเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่จิตวิญญาณที่แกร่งกล้าไม่ได้สลายไปด้วยหากยังมีผู้สืบต่อวิชาของครูกายแก้วมาเรื่อยๆจนเมื่อมาถึงยุครัตนโกสินทร์นับจากยุคปัจจุบันในอดีตที่ผ่านมามีพระองค์หนึ่งได้เดินทางไปธุดงค์ปฏิบัติธรรมทำสมาธิที่ปราสาทนครวัดนครธมในประเทศกัมพูชาและได้ร่ำเรียนวิชาอาคมของครูกายแก้วสืบต่อมาอีกคน เมื่อได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทย พระองค์นั้นได้นำองค์จำลองของครูกายแก้วกลับมาด้วย โดยมาอยู่ที่จังหวัดลำปาง เมื่อมาถึงที่ลำปาง พระธุดงค์องค์นั้นได้มอบครูกายแก้วให้กับลูกศิษย์คนหนึ่ง ชื่อจ่าสิบเอกทวินมิลินทจินดา ซึ่งองค์จำลองของครูกายแก้วดั้งเดิมจะเป็นเพียงองค์เล็กๆ มีขนาดหน้าตักเพียง2 นิ้ว เป็นท่านั่งยองๆกอดเข่าที่อยู่ในลักษณะมือสองข้างจับเข่า ซึ่งหลังจากนั้นจ่าสิบเอกทวินได้มอบครูกายแก้วให้กับอาจารย์สุชาติรัตนสุข ต่อมาครูกายแก้วก็ปรากฏให้อาจารย์สุชาติได้เห็นในนิมิต จึงได้ทำการหล่อรูปองค์ครูขึ้นเป็นครั้งแรก เป็นลักษณะองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนัก จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครูโดยส่วนตัวนั่นเอง ความเคารพศรัทธาที่คนกลุ่มหนึ่งมีต่อครูกายแก้วนั้นมีมานานหลายปีแล้ว โดยสถานที่สักการะครูกายแก้วที่เด่นๆนั้น ก็จะมีเทวาลัยพระพิฆเนศบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี เทวาลัยพระพิฆเนศสี่แยกห้วยขวางจังหวัดกรุงเทพ ศาลพระพิฆเนศอาเขตจังหวัดเชียงใหม่ และอีกที่คือจุดใหม่ที่โด่งดังกันอยู่ในขณะนี้ เป็นรูปปั้นที่มีขนาดใหญ่กว่าทุกที่ที่กล่าวมา ทั้งโจ่งแจ้งกว่า ทั้งยังมีปีก มีความพิสดารกว่า มีความเชื่อต่อๆกันมาว่า สามารถประทานพรให้สมปรารถนาได้ดังใจนึก เหมือนพ่อเมตตาให้ลูก สัมภาษณ์ในข่าวก็ได้ออกมายืนยันกันอยู่หลายคน ถึงแม้ว่าจะมีดราม่า แต่ผู้คนบางกลุ่มก็ยังศรัทธา เหตุอาจจะเป็นเพราะมีกรรมเกี่ยวเนื่องกันมา หรือได้รับประสบการณ์ขอพรอะไรก็สมปรารถนา ในบางคนก็ไหว้ตามๆกันไปเท่านั้น เผื่อชีวิตจะรุ่งเรือง มีสิ่งดีๆเข้ามาบ้าง ซึ่งแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าจิตวิญญาณที่เราไหว้ตามๆกันมา ที่เราเคารพนับถือนั้น จริงๆแล้วคืออะไรกันแน่ ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ที่ผมได้เห็นข่าวช่วงแรกๆนะ ผมได้เห็นรูปลักษณ์แล้วเนี่ย ก็รู้สึกว่าไม่สบายใจ ซึ่งเซนส์ผมในส่วนลึกเนี่ยผุดขึ้นมาในใจว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของดีแน่ๆ ถ้าไปขัดกับความเชื่อใครผมก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ ซึ่งผมเนี่ยมีความขัดแย้งมาตลอด ใครจะว่าเป็นเทพอสูรแบบท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยผมไม่เชื่อแน่ๆ และก็แอบเป็นห่วงประเทศไทยเหมือนกันนะว่า ดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาทำไมถึงมาจัดตั้งไหว้อะไรก็ไม่รู้ซะยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เหมือนกับว่าผู้คนได้เอาผีใหญ่เนี่ยมาตั้งไว้กลางเมือง และชวนผู้คนมาบูชากัน ผมก็มีความรู้สึกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจิตวิญญาณที่อยู่ในรูปปั้นเนี่ยที่เชื่อมพลังงานกับรูปปั้นเนี่ยเป็นจิตวิญญาณในภพภูมิไหนกันแน่ แต่ผมเชื่อว่าไม่ดีแน่ๆแหละ จากที่หาคำตอบมาสักระยะหนึ่ง และในที่สุดผมก็ได้คำตอบครับ คำตอบเนี้ยผมได้อย่างชัดเจนมาก ซึ่งเป็นความรู้ที่ได้มาจากพระในสายมโนมยิทธิ แล้วก็ผู้รู้ในสายต่างๆเนี่ยออกมาพูดเหมือนกัน ผมก็จะรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ หลายๆท่านที่ออกมาเตือนก็มีความหวังดี เมตตาเตือนไว้ เพื่อความมั่นคงในจิตวิญญาณ ความมั่นคงในชีวิตของแต่ละคนในระยะยาวนะ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ไม่ให้หลายๆคนหลงผิด จะได้ไม่ต้องมีความทุกข์ระยะยาวนะครับทุกคน ส่วนใครจะเชื่อแบบไหนก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนนะครับ อันนี้เป็นความรู้อีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นที่นำมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนตัวผมมั่นใจและเชื่อข้อมูลนี้ ผมจึงสรุปใจความสำคัญมาแชร์ให้ทุกคนฟังครับ ความจริงในมุมนี้ท่านว่าไม่ว่าใครจะอ้างว่าครูกายแก้วเป็นนู่น เป็นนี่ เป็นครูของพระมหากษัตริย์ เป็นชฎิล เป็นฤาษีหรือสิ่งใดก็ตาม แต่ผู้ที่เคยศึกษาวิชาไสยศาสตร์อาคมมาอย่างดีแล้ว จะทราบกันดีว่าทางด้านประเทศกัมพูชานั้น มีวิชาการสร้างอสุรกาย เพื่อที่จะเอาไว้รับใช้ตนเองบ้าง ทำร้ายผู้อื่นบ้าง ในลักษณะของครูกายแก้ว ก็เป็นอสุรกายที่สร้างขึ้นมาตามตำรานั้น เพื่อที่จะได้รับใช้ตนเอง ครูกายแก้วในความจริงนั้น นอกจากจะเป็นอสุรกายแล้ว ทางด้านตำราไสยเวทอาคม ยังเชื่อว่าเป็นผู้กวักวิญญาณ ซึ่งมักจะแฝงมาในร่างของนกแสก ที่ภาษาเขมรเรียกกันว่าจราบ วิชานี้ถ้าหากผู้ใช้ควบคุมไม่อยู่จะถูกอสุรกายกินเสียเอง โดยเฉพาะหากใครเผลอไปบนบานศาลกล่าว ถ้าสำเร็จแล้วไม่ไปแก้บน หรือว่าแก้บนไม่ถูกใจ จะโดนเอาคืนอย่างหนัก บางทีก็ถึงขนาดสิ้นชีวิต หรือพิกลพิการไปเลยก็มี ยิ่งบ้านเมืองเราวุ่นวายอยู่แล้ว ก็ยังเอาพวกผีพวกอสุรกายเข้ามาบูชาไว้ในเมืองอีก มันก็จะยิ่งไปกันใหญ่ ในมุมมองของชาวพุทธ สาเหตุหลักๆที่ชักนำให้คนไปบูชาสิ่งชั่วร้าย ก็ล้วนเกิดจากอกุศลกรรมที่มันดลใจในช่วงที่เศร้าหมองกำลังเป็นทุกข์ ใครว่าอะไรดีอะไรดังก็รีบไปไขว่คว้า ลืมคุณพระพุทธ พระธรรม พระอริยสงฆ์ ลืมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ลืมคุณธรรมความดี จึงหันกลับไปทำในสิ่งที่ไม่ปกติเข้า แล้วเราแค่บูชาแค่ไหว้เฉยๆเนี่ย มันจะมีผลอะไรกับเรา ในทางจิตวิญญาณบอกเลยครับว่า มีผลแน่นอน การบูชาเนี่ยแปลว่าการยอมรับนะครับ ซึ่งเป็นการยอมรับนับถือ พอเรายอมรับนับถืออสุรกายเข้าไปแล้ว พวกอสุรกายเนี่ยเขาก็จะมีสิทธิ์ควบคุมจิตใจของเรา ควบคุมแม้กระทั่งร่างกายของเรา วาจาของเรา ให้น้อมไปในทางที่เสียหาย กายวาจาใจเราเสียหาย ตัวเราเองก็ย่อมเป็นทุกข์ครับ
หลายๆคนนะครับอาจจะสงสัยว่าครูกายแก้วนี้เป็นไงเป็นเทพเป็นวิญญาณหรือเป็นภูตคือครูกายแก้วนี่จำแนกอยู่ประมาณ
ไม่ใช่
ไงครับ
อย่างที่เขาเข้าใจเลยครับ
ครับผม
ผมจัดได้อย่างหนึ่งว่า ครูกายแก้วเนี่ย พูดตรงๆเลยนะ ถ้าเด็กปัจจุบันเนี่ยเขาก็เรียกว่าอสุรกาย
พระพุทธเจ้าบอกว่า ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ครวนบูชาบุคคลผู้ครวนบูชา จะเป็นมงคลอันสูงสุด ถ้าเราใฝ่ดี สิ่งใดเป็นมงคลเราก็แยกแยะกันได้ พูดถึงพวกผีหรืออสุรกายเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์กันนะครับถึงแม้พวกเขาจะอยู่ในภพอบายภูมิก็ตามในเบื้องต้นก็จะทำให้เรารู้สึกสมปรารถนาได้ก็ไม่แปลกที่หลายๆคนจะออกมายืนยันว่าขอพรแล้วได้ผลแต่หารู้ไม่ว่าในที่สุดเราก็จะกลายไปเป็นบริวารของเขาวันไหนไม่บูชาสักการะประเดี๋ยวก็จะทำกินไม่ขึ้นเจ็บป่วยไข้หมดสง่าราศีไปในมุมมองผมคิดว่าไม่คุ้มกันเลยนะไม่ได้ให้คุณอย่างเดียวแถมให้โทษด้วยเราบวงสรวงขอพรเขาเขาก็ให้เราได้ผู้รู้บอกว่าเพราะเขาใช้ฤทธิ์ของเขาที่เกิดจากเวทมนต์ไม่ใช่ฤทธิ์ที่เกิดจากบุญกุศลแบบของเทวดาเทพพรหมที่สามารถประทานพรได้ตามบุญกุศลตามกำลังฤทธิ์ของแต่ละท่าน ตามข้อสังเกตที่อาจารย์ผู้รู้บอกไว้ท่านว่าใครไปบูชาอะไรก็ตามคุณจะมีรูปลักษณ์แบบนั้นปราณในตัวเราจะไปเชื่อมโยงกับเทพกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆผมได้ฟังมาผมก็แอบเอ๊ะมันก็จริงเหมือนท่านว่านะที่ผมเคยเจอนะคนที่บูชาเทพแขกเนี่ยทรงของพวกเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับเทพแขกไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งนะคือแบบว่ากลิ่นอายของเขาเนี่ยจะมีในลักษณะนั้นเราจะสัมผัสได้เองพอเราได้รู้จักเขาเขาก็บูชาเทพแขกจริงๆนะ และในหลายๆคนที่ผมเห็นเนี่ยบางคนบูชาพญานาคผมก็เห็นเขามีรูปลักษณ์เหมือนองค์ปู่พญานาคแบบว่ามีกลิ่นอายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นๆส่วนอีกตัวอย่างเนี่ยมีคนหนึ่งผมไปเจออยู่วัดท่าซุงรู้จักกันในเฟซแหละแต่ไม่เคยเจอกันพอไปเจอเนี่ยโอ้โหทรงคล้ายฤาษีเลยหน้าตาไม่มีหนวดนะแต่ว่าการพูดจาอะไรเหมือนฤาษีมากมาแอบรู้ทีหลังเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับฤาษีส่วนคนศาสนาอื่นที่ผมเคยเห็นเนี่ยเขานับถือคริสต์หน้าตาของเขาก็จะออกไปทางคริสต์เลยถึงแม้เขาจะเป็นคนไทยก็ตามจะมีกระแสของพระเยซูอยู่ในตัวเขาผมเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยหน้าเหมือนกันมากเลยคนที่นับถือพระเยซูจะทรงคล้ายๆกันเลยซึ่งก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเราบูชาอะไรปราณในตัวเราก็จะไปเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์นั้นๆปราณในร่างกายของเรานิสัยการกระทำของเราจะเปลี่ยนไปตามรูปลักษณ์ของสิ่งที่เราบูชา ในมุมมองความจริงของชาวพุทธการบูชาพระพุทธเจ้าบรมครูเหนือสามโลกนั้นดีที่สุดแล้วเพราะเราจะได้ทั้งศีลสมาธิปัญญากระแสของท่านทำให้เรามีความสุขสงบสว่างภายในใจ นึกถึงภาพพระพุทธเจ้าเพียงครั้งเดียวพลังงานของท่านไปกลับผ่านตัวเราถึง7เที่ยวเลยนะ พระนักปฏิบัติท่านเมตตาบอกไว้ไม่ใช่แค่นึกๆแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะพลังงานท่านมาถึงตัวเราเลยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระกรรมฐานหลายๆท่านที่รู้ความลับนี้จึงแนะนำญาติโยมในเวลาเจริญพระกรรมฐานให้จับภาพพระไปด้วยจะเป็นประโยชน์ใหญ่ให้บรรลุมรรคผลพระนิพพานได้อย่างรวดเร็วครูบาอาจารย์ฉลาดสอนมากการบูชาพระศรีรัตนตรัย การระลึกถึงท่านเป็นประโยชน์ใหญ่อย่างสูงสุดทั้งในชีวิตปัจจุบันและในอนาคต แต่ถ้าเราดันไปบูชาปอบ บูชาอสุรกาย ไปตามนึกถึงผีร้ายที่มีฤทธิ์มีอาคม นี่หนักเลย ได้รับพลังงานพวกนี้เต็มๆ ถึงพวกนี้จะมีฤทธิ์บ้าง แต่ก็ยังอยู่ในอบายภูมิ เป็นภูมิที่มีความทุกข์กว่ามนุษย์มาก เราไปบูชาอย่างไม่รู้ตัว มันก็เป็นอันตรายอย่างมากๆ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องที่ว่ายุคนี้สัตว์นรกมาเกิดเยอะไหมครับ ซึ่งสัตว์นรกมาเกิดเยอะ คนชั่วมันก็เลยเยอะ บ้านเมืองจึงวุ่นวาย คนไม่มีความกตัญญู ใช่ไหมล่ะครับ อะไรที่มาจากอบายภูมิมันชั่วร้ายทั้งนั้น ใครบูชาสัตว์ในอบายภูมิ ย่อมเป็นอันตรายต่อกายวาจาและจิตวิญญาณของเราอย่างมาก กฎเกณฑ์การขอพรปีศาจซาตาน ถ้าเราบูชาอสุรกาย บูชาปอบ ไปขอพร ไปขอให้เขาช่วย ตามกฎเกณฑ์ของเขาแล้ว เขาต้องเอาคืน โดยจะต้องสังเวยอะไรบางอย่างในชีวิตให้เขา ซึ่งของฟรีไม่มีในโลกอยู่แล้ว ภพภูมิพวกนี้ผู้รู้กล่าวว่า พวกนี้เขาไม่เอาเครื่องบวงสรวง แต่เขาต้องการเครื่องสังเวย เมื่อเขาให้แล้ว เขาจะต้องเอาพลังเขาคืน เราไปขอเงินขอรถ ขอให้ได้นู่นนี่ เจริญก้าวหน้าในทางธุรกิจ เขาก็เสกเงิน เสกความสะดวกให้กับเราได้ แต่ต้องแลกด้วยการสูบพลัง กินปราณจากตัวเรา บ้างก็ถึงขั้นเอาชีวิต ถ้าเราให้เขาไม่ได้ เขาก็จะเอาจากคนใกล้ตัวเรา เอาจากลูกของเรา คนรักของเรา ถ้าไปนับถือเป็นสรณะยิ่งกว่าพระพุทธคุณเสียแล้ว ตายไปก็ต้องไปเป็นบริวารรับใช้พวกนี้ จะทำยังไงได้ล่ะครับ ก็เราไปยอมรับ ยอมไหว้ ยอมนับถือเขาเสียแล้ว ก็ต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของภพภูมินั้นๆ ซึ่งขอย้ำอีกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆ ภูมิพวกนี้จะไม่เหมือนเทพพรหมที่สามารถให้พรเราด้วยฤทธิ์ด้วยพลังบุญ ช่วยเหลือเราตามบุญที่เราพึงจะได้ ถึงจะต้องบนบานบ้าง แต่ก็มีความปลอดภัยกว่าไปขอพรกับพวกภพภูมิต่ำๆ คุณพระท่านว่าเรานึกถึงอะไร พลังงานนั้นๆก็จะมาหาตัวเราโดยอัตโนมัติ นึกถึงพระพุทธเจ้า พลังงานศักดิ์สิทธิ์ ความเป็นมงคลก็เข้ามาสู่ตัวเรา นึกถึงผี ผีก็มาหาเราได้ ยิ่งนึกถึงสิ่งใดบ่อยๆ พลังงานนั้นๆ ก็จะยิ่งเชื่อมกับตัวเรา ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ มีอสุรกายตั้งอยู่กลางเมือง คนผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็เห็นชัดเจน เพราะไม่มีอะไรปิดไว้ ใครมองเห็นก็จำภาพอสุรกายได้ติดตาติดใจ กลับบ้านก็ยังเห็นแวบๆขึ้นในใจอยู่ตลอด เอาออกจากหัวยากด้วยนะ ใช่แล้วครับ เรากำลังเชื่อมโยงกับพลังงานอสุรกายอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งรูปปั้นนั้นมีพลังงานจิตวิญญาณอาคมของอสุรกายอยู่จริงๆด้วย นี่ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่ ถ้าเป็นอสุรกายจริงๆตามพระท่านว่ามันโคตรจะอันตราย มันไม่ดีต่อจิตวิญญาณเราแน่ๆ ถึงแม้จะไม่ได้บูชาตรงๆด้วยซ้ำ ผมได้มีโอกาสไปดูรูปปั้นของจริง ก็เห็นเขากำลังก่อสร้างอะไรไม่รู้เยอะแยะเลย ผมก็ไม่รู้นะเขาก่อสร้างอะไร เขาอาจจะก่อสร้างสิ่งปิดกั้นไว้ก็ได้ ตามที่ผู้คนเรียกร้อง ซึ่งก็เป็นการดีนะครับ มิดชิดดี ผมไปตอนกลางคืนด้วย ซึ่งก็มีผู้ศรัทธามาสักการะอยู่เรื่อยๆ ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนนะครับ อันนี้ผมเข้าใจ ถ้าเรายอมรับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เป็นที่พึ่งของเรา เรายอมรับนับถือพระธรรม พระธรรมก็เป็นที่พึ่งของเรา เรายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ พระอริยสงฆ์ก็เป็นที่พึ่งของเรา เรายอมรับนับถือเปรตอสุรกาย เปรตอสุรกายก็เป็นที่พึ่งของเรา อันตรายอีกอย่างของการบูชาสิ่งชั่วร้าย ก็คือตามในจารีตประเพณีกฎของสวรรค์ท่านว่า ในเมื่อคุณเลือกนับถือบูชาสิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นไปแล้ว บูชาบ่อยๆ พลังงานรวมเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้ว เมื่อถึงจุดหนึ่ง เกิดต้องการความช่วยเหลือ มันก็ยากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆจะเข้ามาช่วยเหลือ เทพพรหมเทวดา บูชาได้ทั้งหมด พระสายปฏิบัติที่มีญาณสมาบัติกล่าวไว้ว่า ท้าวมหาพรหม ท้าวมหาราช บูชาได้ทั้งหมด เพราะท่านเป็นพระอริยะเจ้า มีคุณธรรมความดีมาก พระท่านว่าไม่ใช่เป็นแค่เทวดาเฉยๆนะ แต่อย่างครูกายแก้วเนี่ยไม่มีที่มาที่ไป มีแต่เล่าต่อๆกันมา จริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ บางคนอ้างว่าเป็นเทพ แต่ไม่มีประวัติบันทึกไว้อย่างชัดเจน แถมข้อมูลที่นำมาบอกเล่า โฆษณาถึงครูกายแก้ว ต่างก็ผิดและถูกหักล้างจากหลักฐานของนักประวัติศาสตร์ทั้งสิ้น ซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่าข้อมูลที่เขาเล่ามาเนี่ยไม่ใช่ความจริง ให้พิจารณาเอาตามหลักฐานต่างๆมาเทียบกันดู จะจริงหรือไม่จริงก็สุดแล้วแต่ทุกคนจะเลือกเชื่อ ถ้าเป็นอสุรกายจริงตามพระท่านว่าเราบูชาเราก็ต้องสูญเสียอะไรบางอย่างในชีวิตไป ผู้รู้ท่านบอกไว้ว่าอย่างพวกตำนานผีกระหัง ผีกระสือ เขาจะสืบทายาทเขาด้วยน้ำลาย หรืออะไรของเขาตามกฎของเขาไป เพื่อมีชีวิตในภพภูมิของเขาต่อไป ไม่เช่นนั้นเขาจะเป็นทุกข์ส่วนการสืบทายาทสืบพลังงานของนกผีปอบดำ หรือที่คนเขมรเรียกว่าจร๊าบ เขามาในรูปแบบของการดึงดูดพลังของบริวารมาเป็นของเขา เขาถึงจะได้สืบต่อพลังอำนาจการมีอยู่ของเขาได้ ถ้าครูกายแก้วเป็นนกผีจราปอบดำกวักวิญญาณจริงๆ ตามที่ครูบาอาจารย์หรือผู้รู้ต่างๆบอกไว้สำหรับผู้บูชาก็เตรียมตัวไว้ได้เลย ถึงสิ่งที่จะตามมาในอนาคต จากเราบูชาพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง บูชาเทพพรหมเทวดาก็ยังดี เพราะว่าท่านมีคุณธรรม เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปซะแล้ว ไปบูชาอสุรกายเข้าให้ ก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ถ้าหากเราบูชาเทวดา พวกผีร้าย วิญญาณร้าย ก็เข้าไม่ได้ เหมือนบ้านเราบูชาภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เราตั้งศาลพระภูมิเพื่อเคารพบูชาท่าน เมื่อเรายอมรับเทวดา เทวดาก็ให้พรเรา ปกป้องรักษาบริเวณบ้านเรา สัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนที่ให้ร้าย ก็มักจะเข้ามาไม่ได้ แต่หากว่าเราไปบูชาสิ่งที่เป็นเปรต เป็นอสุรกายไว้ภายในบ้านเสียแล้ว เทพพรหมเทวดาท่านก็คงจะเหนื่อยใจ คงปล่อยไปตามยถากรรม บัณฑิตหลายๆท่านต่างมีความเห็นตรงกันว่า ก็เป็นที่น่าเหนื่อยใจที่มีคนพยายามสร้างสมอะไรที่มันแปลกๆ สร้างประเพณีตำนานที่ไม่มีจริง เอามาหลอกหลอนคนที่กำลังเดือดร้อน วุ่นวาย ให้มีความเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดี แล้วไปสักการะบูชากัน ถ้ายังเป็นอยู่อย่างนี้อีกหน่อย ไม่แน่ว่ามันก็จะต้องมีลัทธิแปลกๆขึ้นมาอีก ต้องมีการบูชาสิ่งที่มันลี้ลับยิ่งขึ้นไป เดี๋ยวก็คงจะมีครูกระหัง ครูกระสือขึ้นมาให้เราได้สักการะบูชากันอีก เราคนไทยต้องการอย่างนั้นจริงๆหรือ ผมก็ขอพูดกลางๆนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ตามหลักเสรีภาพก็ไม่ได้ผิดอะไร เราเคารพความเชื่อของแต่ละคน แต่ว่าถ้าตั้งปิดบังไว้ในกลุ่มเนี่ย ผมก็มองว่าโอเค แต่เนี้ยตั้งไว้กลางเมืองเลย ตั้งไว้ในทางที่ผู้คนสัญจรเดินผ่านไปมา ติดสะพานใหญ่ด้วย ตรงนั้นใกล้กับรถไฟฟ้าด้วยนะ ผมไปดูมาแล้วเป็นสะพานใหญ่ ผู้คนเนี่ยเดินสัญจรไปมา บางคนไม่เคยเห็นนะ ผมไปยืนดูผมแอบได้ยิน เขาก็บอกว่านั่นไงนั่นไง แบบว่าชวนเพื่อนดูอะนั่นไงรูปปั้นที่เป็นข่าว เนี่ยเขาก็เห็นแล้ว ซึ่งมุมเนี้ยเป็นมุมที่เด่นด้วย ในฐานะที่ผมเป็นชาวพุทธนะ มุมมองส่วนตัวนะ ผมมองว่าไม่โอเคนะ ที่ผมไม่ยอมรับก็คือแรกๆเลยเกิดจากเซนส์ของผม แล้วก็ได้ฟังประวัติที่มาที่ไปเนี่ยไม่ตรงกับนักประวัติศาสตร์ทั้งในประเทศไทยและประเทศกัมพูชา มันขัดแย้งกันไม่ตรงกันเลย เหมือนเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมา และพระหลายๆท่านที่ผมเคารพศรัทธาที่ได้ญาณสมาบัติก็ออกมาพูดอย่างชัดเจน ก็ยิ่งเพิ่มความเชื่อมั่นของผมว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่ดี ส่วนใครจะยอมรับก็เป็นสิทธิเสรีภาพของแต่ละคนนะครับ อย่าไปว่ากันเลย อันนี้แค่เป็นมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะครับ การนำเดรัจฉานวิชาเข้ามาบูชาไว้กลางเมืองซะยิ่งใหญ่เนี่ย ผมว่ามันไม่ดีกับประเทศไทยนะ ตัวผมเองมองว่าสิ่งที่จะสร้างความชุ่มชื่น ความเป็นมงคล ความร่มเย็นเป็นสุขให้กับประเทศไทย ให้กับผู้คนให้กับสังคม ก็คือหลักธรรมในพระพุทธศาสนา ที่น้อมนำมาปฏิบัตินั่นคือที่สุดของที่สุดแล้วถ้ายิ่งบวกกับวัตถุในพระพุทธศาสนาที่มีรูปลักษณ์สวยงามมีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็จะยิ่งดีต่อจิตใจดีต่อจิตวิญญาณดีต่อการบันทึกบุญทำให้จิตใจเรามั่นคงในความดีมากขึ้นตาของเรามองเห็นอะไรสมองของเราก็จะบันทึกลงไว้ในใจมองเห็นสิ่งที่เป็นมงคล ใจของเราก็พลอยเป็นมงคลไปด้วยซึ่งบรรพบุรุษของไทยเราทำเป็นแบบอย่างไว้ดีแล้วเราจะเห็นได้ว่าวัตถุในพระพุทธศาสนาที่สวยๆงามๆจะเต็มบ้านเต็มเมืองมีความสวยงามซึ่งฝรั่งมังค่าต่างประเทศก็ต่างมาชื่นชมความสวยงามในประเทศไทยการมีรูปลักษณ์ในพระพุทธศาสนานอกจากจะเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาไปในตัวแล้วก็ยังได้ประโยชน์ใหญ่คือพวกเราทุกคนจะได้อนุสติและลึกถึงความดีได้ง่ายเป็นพิเศษแถมยังได้พลังงานความเป็นมงคลเชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวด้วยและยังคอยต้านทานสิ่งชั่วร้ายที่ค่อยๆทยอยเข้ามาในประเทศไทยเป็นระยะระยะในแต่ละปีอันนี้เป็นความเชื่อทางจิตวิญญาณนะครับอย่างองค์พระแก้วมรกตพระอาจารย์มั่นก็พูดไว้ชัดเจนนะครับว่าเป็นอย่างไรว่ามีพลังงานแผ่ออกมาเนี่ยทำให้ประเทศชาติเป็นอย่างไรหลายคนก็คงเคยได้ยินมานะครับถ้าใครเคยดู EP ที่ผมไปเที่ยววัดพระแก้วเนี่ยก็คงจะเข้าใจกันดีนะครับเพราะว่าผมได้เล่าไว้แล้วเกี่ยวกับพระแก้วมรกตอันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเรามีคุณพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วเป็นมงคลอันสูงสุดแล้วแต่ยังไปแสวงหาที่พึ่งอื่นจากบุคคลนอกพระพุทธศาสนาไปนับถือพวกเดรัจฉีอะไรที่เลยจากไตรสรณคมขึ้นไปพระท่านว่าต้องมีจิตนึกคิดให้มากว่าดีหรือไม่ถ้าเราไปยึดถือสิ่งที่อยู่นอกพระพุทธศาสนาอาจจะถึงขนาดห้ามมรรคห้ามผลของตนเองได้เลยเนื่องเพราะว่าไปยึดถือเคารพในสิ่งที่ผิดไม่ได้สร้างความเจริญโดยส่วนเดียวเหมือนพระพุทธศาสนาแถมยังมีโทษแฝงมาด้วยจึงมีโอกาสจะพลาดพลั้งแล้วก็หลุดโคจรออกไปไกลไม่ทราบเหมือนกันว่าอีกกี่กับกี่กันอนันตชาติกว่าท่านทั้งหลายจะได้เกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาอีกดังนั้นสิ่งหนึ่งประการใดที่เราสงสัยจึงไม่ควรที่จะไปแตะต้องให้อยู่ในลักษณะที่ว่าเอ๊ะขึ้นมาเมื่อไรก็ให้วิ่งเข้าหาพระรัตนตรัยวิ่งเข้าหาศีลสมาธิปัญญาแล้วทุกท่านจะปลอดภัยที่สุด ผมก็ขออนุญาตทำคลิปนี้เตือนออกไปก็อาจจะเป็นที่ถูกใจของใครหลายๆคนและก็อาจเป็นที่ไม่ถูกใจสำหรับผู้ที่บูชาครูกายแก้วอยู่ผมก็กราบขออภัยสำหรับทุกท่านด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นความรู้เป็นความเชื่ออีกมุมมองหนึ่งก็แล้วกันนะครับทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ผมก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยขอความเป็นมงคลอันสูงสุดจงมีแก่ผู้ที่มารับชมและรับฟังนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ